กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ 30 ตุลาคมแล้วนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกของทางคาราบาวครับนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางไบรตันเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:30 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางไบรตันลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 9 นัดมีชนะที่ 4 นัดเสมอ 4และหลุดแพ้ไปที่ 1 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 16 ประตูและเสียไปที่ 12 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 16 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นไปแล้ว 9 นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 1 และหลุดแพ้ไปที่ 1 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 17 ประตูและเสียไปที่ 5 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 22 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมา10 นัดหลังสุดนี้ทางไบรตันสามารถเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้แค่ 3 นัดเท่านั้น แต่ว่าผลงานส่วนมากก็ออกไปที่เสมอนะผมทางลิเวอร์พูลก็ชนะแค่ 3 นัดเหมือนกันมีเสมอไปถึงที่ 4 นัด แต่ว่าด้านการทำยอดนี้จะออกไปที่ทางไบรตันมากกว่านะครับ10 นัดที่เจอกันมาทางลิเวอร์พูลสามารถเอาทำยอดออกมาจากไบรตันได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางไบรตันกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางไบรตันมีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 4และหลุดแพ้ไปที่ 1 นัดนะครับผลงานของทางไบรตันก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยด้านการทำยอดของทางไบรตัน 10 นัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปที่ 4 นัดและทำยอดออกมาได้ถึง 6 นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางลิเวอร์พูลกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางลิเวอร์พูลมีชนะอยู่ที่ 8 นัดเสมอ 1 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผมผลงานทางลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง 9 นัดติดนะครับผลงานก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยเอาชนะมาได้ 8 นัดต่อเนื่องแต่ว่านัดล่าสุดนี้ก็มีเสมอนะผมก็ไปเสมอกับทางอาร์เซนอลนะครับก็ทำให้ผลงานชนะต่อเนื่องหยุดอยู่ที่ 8 นัดรวดนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดของทางลิเวอร์พูลก็ยังทำยอดออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่อง 10 นัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางลิเวอร์พูลต่อให้ไบรตันอยู่ที่ครึ่งลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกสำหรับผลงานของทั้งคู่ก็ค่อนข้างมองไปที่ทาง ลิเวอร์พูลมากกว่านะครับผมผลงานของทางลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เล่นได้ค่อนข้างสวยนะครับนัดที่เจอกับทางอาร์เซนอลก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะผมเกมไปเยือนก็ถือว่าทำผลงานได้ตอนนี้ก็ให้ไปที่ทางลิเวอร์พูลนะครับในเรทราคาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางคาราบาวครับอีก 1 คู่นะครับก็จะเป็นการเจอกันของทางแอสตันวิลล่าเจอกับทางคริสตัลพาเลซ ทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 02:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางแอสตันวิลล่าลงเล่นไปในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 9 นัดมีชนะที่ 5 นัดเสมอ 3 และหลุดแพ้ไปที่ 1 นัด ผลิตสกอร์ไปได้ที่ 16 ประตูและเสียไปที่ 11 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 18 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับลงเล่นไปแล้ว 9 นัดเท่ากันมีชนะที่ 1 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 5 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 6 ประตูและเสียไปที่ 11 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 6 แต้มอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานในประเทศที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางแอสตันวิลล่าสามารถเอาชนะทางคริสตัลพาเลซไปได้ที่ 5 นัดมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัดนะครับ ส่วนด้านการทำยอดก็ 10 นัดนี่ก็แบ่งกันไปทีมละ 5 นัดนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแอสตันวิลล่าตอนนี้ 10 นัดหลังสุดไม่มีแพ้เลยมีชนะอยู่ที่ 7 นัดและเสมออยู่ที่ 3 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุดตอนนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางคริสตัลพาเลซ 10 นัดหลังสุดตอนนี้คริสตัลพาเลซมีชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางคริสตัลพาเลซ 10 นัดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัดเหมือนกันเลยนะครับผมและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะครับวันนี้โต๊ะ ให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะตอนแรกแต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็ปรับมาให้ทางแอสตันวิลล่าต่ออยู่แค่ครึ่งลูกนะครับโอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่ง สำหรับผลงานที่ทางแอสตันวิลล่าต่ออยู่ครึ่งลูกก็ ค่อนข้างมองไปที่ทางแอสตันวิลล่ามากกว่านะผมเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับนัดนี้โอกาสเสมอก็ยังพอมีนะแอสตันวิลล่าผลงานตอนนี้ก็ ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผมไม่แพ้ก็จริงแต่ก็มีเสมออยู่บางส่วนนะผมสำหรับนัดนี้ ก็มองไปที่เสมอแอบเผื่อๆไว้อยู่นะครับแต่ก็ให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าในเรทราคาที่แอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันของทางเอมโบลีเจอกับทางอินเตอร์มิลานทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางเอมโบลีนะครับลงเล่นในลีกไปแล้ว 9 นัดมีชนะที่ 2 นัดเสมอ 5 และแพ้ไปที่ 2 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 7 ประตูและเสียไปที่ 6 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 11 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะผมลงเล่นไปแล้ว 9 นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 1 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 21 ประตูและเสียไปที่ 13 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 18 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางเอมโปลีสามารถเอาชนะทางอินเตอร์มิลานไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นทางอินเตอร์มิลานนะครับที่สามารถชนะไปได้ถึง 8 นัด และมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัด ส่วนด้านการทำยอดนี้ก็ อินเตอร์มิลานไม่ได้ทำยอดไปได้สวยขนาดนั้นนะผมทางอินเตอร์มิลานสามารถทำยอดไปได้ที่ 4 นัดจาก 10 นัดที่เจอกันเท่านั้นนะครับ ก็จะมีทางเอมโปลีที่สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 3 นัด และมีเสมอยอดอยู่ที่ 3 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเอมโปลีกันบ้าง 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางเอมโปลีผลงานนี้สามารถเก็บชนะมาได้แค่ 3 นัดเสมอ 5 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเอมโปลีค่อนข้างสวยกว่าที่คิด เพราะว่า 10 นัดนี้ทางเอมโปลีมีเสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอินเตอร์มิลานกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานมีชนะที่ 6 นัดเสมอ 3 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดนะครับผมก็คือแพ้กับทางเอซีมิลานไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าด้านการทำยอดของทางอินเตอร์มิลานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า 10 นัดที่ทางอินเตอร์มิลานเสียยอดไปแล้วถึง 5 นัด และมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคากันบ้าง เรทราคาตอนนี้โตะให้ไปที่ทางอินเตอร์มิลานต่อให้เอมโบลีอยู่ที่ 1 ลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 สำหรับผลงานคู่นี้ทางบอลยืน1ค่อนข้างมองไปที่ทางทีมรองมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะ ให้ไปที่ทางเอมโปลีในเรทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ 1 ลูกควบนะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ